อุ้ยโคตรแฮก
เหี้ย
โคตรแฮก แล้วมึงดูเจ็ตฝั่งกู เจ็ตฝั่งกูยัง
ทำอะไรก็ไม่รู้
เข้าไปเลย
Last player standing.
เฮียมันรู้ได้ไงวะ
เออรู้ได้ไงวะ
มัน วางเช็คไงมันโยนเช็คอยู่แล้ว
Party's over.
He push is hack on นี่ report ทีม
แม่งหัวหมดเลยเว้ย
report อ่ะกู report เลย report cheating report เรียบร้อยแล้ว
เออ
แอคจัดนะอันนี้แอคจัด
แอคแอคไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตาย
แอคตาละ
ไอ้แอคแอคแอค แอคแอค แอคแอคแอค
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
One enemy.
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยที่นี่ของจริง เฮ้ย
This is nothing.
แอคจัด
ไม่ทัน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 
ตุ้ม
แล้วมึงไม่สู้แต่แรกวะ
อีโหดเกิน
มึงแอคได้ขนาดนี้มึงสู้แต่แรกวะไอ้สัส
เออ
None of my stuff has malfunctioned yet.
เออเฮียมึงจะแอคทำไม
แอคจัดอะกูบอกแล้ว
เฮ้ยมึงอัดได้ปะอัดได้ปะอัดได้ปะกูไม่ได้เปิด
อ่าเดี๋ยว
Here.
ของครับของครับ